สวัสดีครับ ก็ตอนนี้นะครับสำหรับเกม Dungeon Hero นะครับ ใครที่ชอบในเรื่องของสงครามหรือว่าการต่อสู้ พี วี พี อะไรพวกนี้ครับ ทีมงานครับได้อัปเดตสงครามขนาดใหญ่ครับ ระหว่างกิลกับกิลนะครับ เข้ามาแล้วครับ กับสงครามแย่งชิงปราสาท ที่มีชื่อว่า Siege War นั่นเองครับ และวันนี้ครับก่อนที่จะไปลุยกันในเซิร์ฟเวอร์ไทยครับ เราก็มีตัวอย่างนะภาพบรรยากาศของเซิร์ฟเวอร์ต่างประเทศนะครับ เป็นเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นมาให้ดูกันก่อนครับ อาจจะไม่ค่อยชัดสักนิดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ใครที่อยากรู้เกี่ยวกับระบบสงคราม Siege War นะครับ วันนี้เรามีข้อมูลมาฝากกันครับ สงคราม Siege War นะครับ จะเกิดขึ้นนะครับ ทุกๆวันเสาร์นะครับจำให้ดีนะครับ ทุกๆวันเสาร์ เวลาสองทุ่มถึงสามทุ่มนะครับ ก็มีเวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับ โดยสงครามนี้ครับ ผู้เล่นที่เข้าได้นะครับ จะต้องมีกิลก่อนครับ อันดับแรก เวลาเข้าครับ วันเสาร์ก็ต้องไปหา เอ็น พี ซี ที่กลางเมืองทินเจลครับ เอ็น พี ซี ที่ชื่อว่าบาโคนะครับ แต่ว่าการจะเข้าในสงครามนะครับ ก่อนอื่นเลยครับ หัวหน้ากิลครับ ต้องนำเอาเหรียญกิลนะครับ ไปประมูล ไป bid แข่งกันก่อนครับ ในวันก่อนที่จะถึงสงครามนะครับ ต้อง bid แข่งกันก่อน ใครที่ทำเหรียญกิลได้ประมูลได้สูงสุด สามอันดับแรกครับ ก็จะมีโอกาสได้เข้าไปลุยในสงครามแย่งชิงปราสาทนั่นเองครับ นั่นหมายความว่าไม่ได้เข้ากันง่ายๆทุกกิลนะครับ ต้องเอาเฉพาะกิลที่ประมูลเหรียญกิลได้สูงสุดสามกิลเท่านั้นครับ ถึงจะเข้าไปลุยกันได้ และพอถึงเวลานะครับ ก็ระบบมันก็จะประกาศแล้วก็ให้ไปหา เอ็น พี ซี บาโคได้เลย พอเข้ามาแล้วนะครับ เราจะเห็นนี่นะครับ บรรยากาศด้านหน้านะครับ ของปราสาทครับ ผู้เล่นทั้งสามกิลนะครับ จะไม่สามารถโจมตีกันได้นะครับ แต่ว่ามีเป้าหมายเดียวกันคือต้องบุกเข้าไปปราสาทให้ได้ เริ่มต้นครับต้อง ใช้ปืนใหญ่ก่อนนะครับ เพื่อที่จะพังประตูครับ พังประตูเข้าไปเรื่อยๆครับ พอเข้าไปด้านในนะ ก็จะมีประตูอีกหลายชั้นครับ ที่จะต้องพังครับ ในปราสาทมีประตูด้วย มีกำแพงด้วยนะครับ ก็มีกันสามกิวครับ พังกันร่วมแรงร่วมใจกันพังครับ ตอนแรกๆก็ต้องช่วยกันก่อนครับ เพราะว่าไม่สามารถโจมตีกันได้ครับ ก็เน้นพังประตูครับ ส่วนกิวป้องกันนะครับ จะอยู่ด้านในนะครับ เป็นกิวที่ครอบครองปราสาท อันนี้กิวที่ครอบครองปราสาทนะครับ จะสามารถลงมาป้องกันได้ทั้งกิวเลยนะครับ อย่างเช่นว่าถ้ามีผู้เล่นร้อยคนนะครับ ก็สามารถลงมาป้องกันได้ร้อยคนนะครับ เป็นร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มนั่นเองครับ แต่ว่าผู้เล่นที่จะมาแย่งชิงนะครับ จะลงมาได้แค่เพียง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นครับ ก็คือว่าถ้ามีอยู่ร้อยคน ก็จะลงมาได้แค่ แปดสิบ คนเท่านั้นครับ แต่ว่านะครับการจะบุกเข้ามาในปราสาทนี่ไม่ใช่ง่าย ๆนะครับ นอกจากจะต้องพังประตูแล้วครับ ยังต้องเจอกับ ศัตรูที่อยู่ในปราสาทนะครับ ก็คือคนที่เป็นฝ่ายครอบครองอยู่ครับ และเมื่อพังมาจนถึงด้านในสุดแล้วครับ ก็จะมาถึง บริเวณที่มีหินอยู่ครับคริสตัลครับ อันนี้ชื่อว่า เอ่อ Servant นะครับคริสตัลนี้นะครับ เป็นจุดสำคัญของปราสาทนะครับ ถ้าใครสามารถครอบครองคริสตัลนี้ครับ โจมตีมาเป็นของตัวเองได้ครับ ก็จะเป็นผู้ได้ครอบครองปราสาทไปนะครับ ก็ภายในเวลาหนึ่งชั่วโมงครับ ลองไปลุยกันดูแล้วกันครับ ส่วนในวันเสาร์ต่อไปนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ bid กันไปเรื่อยๆครับ ประมูลกันไปจนถึงวันเสาร์นะครับ ว่ากิวไหนจะได้ลงมาครับ นี่ครับ ก็ประมาณนี้แหละครับสำหรับสงคราม Siege War